ใช่ว่าคุณเป็นชาวพุทธแล้วคุณไป มัสยิดแล้วคุณจะไปกลางไม่ได้นะฉันไม่ได้นับถือศาสนานี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้นะคะเวลาคุณไปโบสถ์คริสต์เนี่ยนะคะมีรูปไม้กางเขนพระเยซูทุกคนเขากำลังไปทำความเคารพพระเจ้าอยู่เนี่ยคุณจะไปยืนตัวแข็งๆไม่ได้นะคะคุณจะไปยืนแบบ หัวโดโดไม่ได้เพราะมันทำให้อีกหลายสิบคนเขาเกิดความสงสัยว่าคุณเป็นอะไร อย่างนั้นเป็นต้นถ้าไม่พร้อมหรือ ไม่คิดจะทำเหมือนเขาก็ไม่ต้องเข้าไป แค่นั้นเองไม่ต้องไปสร้างประเด็นหรือไม่ต้องไปสร้างดราม่าอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะ รู้จักกาลเวลาและก็รู้จักสังคมเหมือนที่ได้นำเรียนไปเมื่อกี้และก็รู้จักบุคคลด้วยยกตัวอย่างเช่นครูที่มีความเมตตาและให้คำแนะนำศิษย์ด้วยความจริงใจช่วยเหลือศิษย์ให้มีความอดทนซื่อสัตย์และรู้จักเคารพคนอื่นนี่จึงเป็นคุณค่าด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ครูจะต้องถ่ายทอดให้ศิษย์ตนเองได้รับรู้นะคะศิษย์ตนเองได้รับรู้3คุณค่าในด้านสังคมอันนี้ยิ่งใหญ่เลยคนเป็นครูเนี่ยทำผิดซะเองเยอะนะคะยิ่งแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่กับมือยิ่งแต่มาทำคลิป reel คลิป YouTube คลิปอะไรต่างๆนานาที่เราจะเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีครูออกมาโจมตีกันด้วยจึงทำให้เกิดปัญหาดราม่าว่า ครูยุคใหม่ไม่น่าเคารพ เมื่อเกิดประเด็นอย่างนี้มาเวลาวันหนึ่งเธอจะต้องออกไปเป็นครูเธอรู้สึกเสียวสันหลังวาบไหม ฉันไปอยู่โรงเรียนนี้ฉันจะโดนเด็กมันเอาขี้ปาใส่หัวเมื่อไหร่วะ ไปสอนเด็กจะฟังไหมเด็กจะเรื่องไหมเรารู้สึกหดหู่เลยใจเรามันวูบตกลงไปเลยเพราะเรากลัวว่าเมื่อเราไปอยู่โรงเรียนนี้แล้วเด็กนักเรียนจะฟังฉันหรือเปล่าเด็กนักเรียนจะ รับรู้การถ่ายทอดของฉันไหมแล้วฉันสามารถเข้ากับเด็กนี้ได้ไหมครูทุกวันนี้ต้องกลัวเด็ก เป็นเรื่องจริง กลัวเด็กนะคะแล้วเด็กทุกคนที่มาเรียนเนี่ยต้องผ่านด้วยนะครูก็เลยรู้สึกช้ำชอกใจว่าฉันไม่สามารถให้สู